สวัสดีครับอยู่กับผมน้องโล่ครับ วันนี้ผมจะพามาตีบอสที่ Act 6บอสตัวนี้ damage เป็นธาตุไฟผสม Chaos นะครับ แต่ว่า damage หลักเป็นธาตุไฟ ท่านี้ต้องกลิ้งเลยนะครับ ตอนแรกบอสจะใช้อยู่แค่3 skill ก่อน นี่อันนี้ skill ที่3ท่านี้ต้องกลิ้งออกเลยนะ นี่ท่านี้ค่อนข้างน่ารำคาญ บอสใช้บ่อยมาก รัวมากท่านี้ หลบค่อนข้างยากนิดนึง โอ้ย หลบไม่ทัน เติมเลือดก่อนนะ นี่ เมื่อกี้บอสเป็นบอสใช้ท่ายิง beam นะครับ <coughs> แต่ว่าเราอยู่ไกลก็เลยยิงไม่โดน อันนี้กำแพงไฟ จะถอยก็ได้หรือจะกลิ้งเข้าไปหาบอสก็ได้ครับท่าเมื่อกี้ เดี๋ยวรอบหน้าผมกลิ้งเข้าไปให้ดู ขอเติมเลือดก่อน เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวผมกลิ้งเข้าไปให้ดู กลิ้งเข้าไปได้ครับ ไม่เป็นไรนะ เลือดไม่ลด อันนี้ยิงบีมมาแล้ว วิ่งวนได้นะครับ หรือวิ่งไปอยู่ไกลๆก็ได้ ระยะไม่ได้ยาวมาก โดนตลอดท่านี้หลบยาก เริ่มรัว ยืนยิงห่างๆก็ได้ครับสายยิงไกล หลบก่อนนะ สายยิงไกลจะเล่นง่ายกว่าสายตีใกล้หน่อย โอ้ยิงบีมนะ แรงนะครับท่านี้ ผมหลบไกลๆเลย <coughs> เกินครึ่งหลอดแล้ว ขอวิ่งเร็วหน่อย ติดครับติดวิ่งเร็ว รองเท้าผมก็ใช้แค่ออฟวิ่งเร็วนะ ขอให้มีวิ่งเร็วออฟเดียวก็พอ ออฟอื่นอะไรก็ได้ กำแพงไฟ ถอยครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ใจเย็น บีม อย่าหลบ อย่าหลบ อย่าหลบไกลจนแบบไม่เห็นตัวบอสนะครับ เราจะไม่เห็นแบบ บอสกำลังทำอะไรอยู่ กำแพงไฟ เดียวอีกนิดเดียว บอสก็เป็นนักเวทนะ แต่ว่าวาร์ปเข้าหาตัวเราตลอด เพื่อโอ้ยบีมบีมบีม ถึงตายนะครับ ถ้าเมื่อกี้ถ้าโดน มีอยู่4 skill เนาะ บอสยังไม่มีท่าอะไรเพิ่มเติมเข้ามา กำแพงไฟนี่ชอบเลย ยิงเลย เหมือนแบบ ช่วงให้เรายิงฟรี นี่ท่านี้ มันใช้บ่อยมาก น่ารำคาญ ไม่แรงมากนะ แต่ว่าเรื่อยๆ โอ้ย เกือบตาย โอ้ยโดนติดเผาไหม้เกือบตายเดี๋ยว กินเลือดก่อนขอกินเลือดก่อน ขอกินเลือดก่อน ติดเผาไหม้นะเกือบตาย ยิงฟรีจ้า ขอดื่มก่อนนะขอดื่มก่อนนะ คือ skill ไม่แรงครับแต่ว่ามันโดน damage burst โดน damage เผาอุ้ย beam นิดเดียวนิดเดียว โอเคเรียบร้อย ของนะครับผมยังเป็นของชุดเดิมอยู่ ผมเปลี่ยนจากตัว เขาเรียกอะไรนะแหวน เปลี่ยนจากแหวนโจมตีมาเป็นป้องกันเพราะว่า ผมไปหาออฟเปลวเพลิง ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะแค่ต้องการออฟเปลวเพลิง2ชิ้น เพื่อที่จะทำ ต้านเปลวเพลิงให้ได้ 75% แค่นั้นนะครับ ปรับ damage ลงหน่อยไม่เป็นไรคือผมไม่อยากเปลี่ยน ไอตัว ออฟของแหวนหลัก อันนี้มันเป็นออฟ กันธาตุอยู่แล้ว โอเคประมาณนี้ครับ ไว้เจอกันใหม่บอสตัวต่อไปครับสวัสดีครับ